สวัสดีครับ พวกเรามาจากแผนกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีครับ
กังหันตีน้ำ และปรับค่ากรด ด่างในน้ำ
โดยผลงานที่ส่งเป็นระบบตรวจจับสภาวะการขับขี่เพื่อความปลอดภัยครับ
เหรอ อธิบายให้คนไม่เข้าใจเข้าใจ
คืออย่างเงี้ย ตัวกุ้งมันจะปล่อยมูลของเสียออกมาใช่ไหม
จะคอยช่วยเหลือผู้ขับขี่
มูลของเสียมันก็ไปผสมอยู่ในน้ำทำให้ค่า pH ในน้ำเปลี่ยนอาจจะเป็นกรดหรือด่างมากขึ้น
การขับขี่ที่เหมาะสมมากขึ้นอย่างเช่น ใช่ครับติดตั้งในรถยนต์
ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยในการปรับค่า
อย่างเช่นเวลาเราหันมองดูเพลินจนเกินไปหรือว่าเกิดอาการหลับในครับเราก็จะมีเสียงแจ้งเตือนผ่านลำโพงด้วย
pH ให้กลายเป็นกลาง ทำให้กุ้งไม่น็อกตายในบ่อน้ำนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วมันช่วยในการเพิ่มค่าออกซิเจนให้กับน้ำด้วยเหมือนกันนะครับ
ตรวจครับ
เป็นอย่างเงี้ย
คือกังหันที่ครูเห็นทั่วไปก็คือหมุนธรรมดา
ใช่ครับ
เราต่างจากเขาไง
เราต่างจากเขาคือเราทำงานตลอดเวลาแล้วเราก็เช็คค่า pH ได้ตลอดเวลาด้วยเหมือนกันครับ เพราะถ้าเราอยากจะไปเช็ค
อืม
คนก็ต้องเดินไปแล้วก็เอาเครื่องไปเช็คครับ แต่อันนี้มันจะอยู่ตรงตัวน้ำแล้วก็เช็คตลอด
อืม
24 ชั่วโมงครับ แล้วเราก็ดูได้ภายในแอปด้วยเหมือนกันครับ
ถ้าอยากจะเห็นว่ามันมีอะไรบ้างส่วนประกอบ
ก็คือตัวเซ็นเซอร์ที่ อยู่
แป๊บนึงเลย จริง
วันนี้จะมานำเสนอสายพาน
ไหนมีอะไรบ้างส่วนประกอบ
ส่วนประกอบมีตัวเซ็นเซอร์ในการตรวจหา
เร็วนำพารูปแบบต่างๆครับ ตัวสายพานก็จะเป็นเซนเซอร์อยู่
ค่า pH เราจะทำงาน
อะไรนะคืออะไรนะ
เซนเซอร์ด้านบนด้านแรกครับผมเซนเซอร์ตรวจจับปีกฝั่งด้านบนตัวที่สองเซนเซอร์จับปีกฝั่งด้านล่างในระยะ3 เมตรก่อนแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็
ตัวเซ็นเซอร์ตรวจ ค่า pH ครับในบ่อน้ำจะตรวจหาค่าบ่อน้ำ ถ้าเซ็นเซอร์ตรวจหาความ เป็นกรดด่าง ก็จะสั่งให้ solenoid valve ตัวนี้ครับ
ส่งสัญญาณไปที่
ปล่อยสารออกมาถ้าเป็นกรดก็จะปล่อยสารด่าง แต่
อืม
ตัวเชื่อมนะครับ
ถ้าเป็นด่างก็ปล่อยสารกรดครับ
อืม
ส่งตัว
หลังจากนั้นปล่อยลงมาประมาณ ลง100 ซีซีครับ
ใช่ครับก็
อืม
หลังจากนั้นมอเตอร์ก็ทำงานเต็ม 100% ครับ
อันนี้ก็เวลาเมื่อ
ไปเวลา 5 นาทีครับหลังจากนั้นตัวเซ็นเซอร์จะเช็คอีกทีว่าน้ำกลับมาเป็นกลางหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเครื่องมีฝาครับเกิดขึ้นจะแจ้งเตือนผ่านลำโพง
ถ้ายังก็จะให้ solenoid valve ปล่อยสารออกมาอีก
เป็นเสียง พูด
100 ซีซีแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆอีก 5 นาทีครับ
ครับ
ถ้ากลับมาเป็นกลางก็จะสั่งให้ solenoid ปิด แล้วก็ให้มอเตอร์ทำงานเพียงแค่ 50% ครับ เพื่อประหยัดพลังงาน
อืม อืม
ครับตรงนี้ครับ
มีอะไรเสริมเพิ่มไหม หมดยังยังไม่หมดพูดต่อ
ในกระบวนการที่ทำดังกล่าว ก็จะส่งข้อมูลไปยังโทรศัพท์ด้วยเหมือนกันครับ เราก็สามารถสังเกตได้เหมือนกันครับ
อืม
นี่ อันนี้จะเป็นค้างอยู่ที่ 4.1 ครับ ก็เป็นสารที่เป็นกรดเราก็จะปล่อยสารที่เป็นด่างไปครับ
อืม อืมควบคุมความเป็นกรดเป็นด่างในน้ำ
ใช่ครับ
อ๋อ ซึ่งไอ้ค่าต่างๆเหล่านี้อยู่ในโทรศัพท์
ใช่
อยู่ในโทรศัพท์
ใช่
ไอ้ตัวนี้มันมีอะไรเซ็นเซอร์ที่ไหนว่าอยู่นะไอ้ตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ตัวนั้นอ่านแล้วส่งมาตัวนี้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วความต่างอยู่ที่ตรงนี้
ใช่ครับ
คือทั่วไปมันก็หมุนอย่างเดียว
แต่ถ้าเขามีกังหันน้ำเขาก็อาจเราก็
อืม
ในขายแค่ตัวเครื่องก็ได้ ให้ไปติดตั้งอยู่ที่ตัวเครื่องที่กังหันน้ำก็อาจจะไม่สามารถปรับให้เป็นลดลงได้
อ่า อืม อืม
แต่ก็ช่วยในการที่ตรวจค่า pH ตลอดเวลาครับ เพราะว่า
อือฮึ
คนทำงานก็ไม่มีเวลาตรวจเช็คอยู่ตลอดเวลาครับ
ใช่
เช่นเวลากลางคืน เช่นอย่างเงี้ยครับ
มีวิดีโอให้คุณดูไหม
อันนี้เปิดดู
วิดีโอมันอยู่
แล้วพรุ่งนี้สาธิตได้ป่ะ
อยู่ใน ได้ครับได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดู
ได้
แล้วไอ้นั่นคืออะไรอ๋อกังหัน
ใช่ค่ะอันนั้นเป็น
กังหันครับ
กังหันนี่ติดตรงนี้
กังหัน ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
ที่สองข้าง
แล้วพรุ่งนี้จะทดลองไงวางแผนไหม
พรุ่งนี้จะทดลองคือเราจะเอาสารที่เป็นกรด ไปจุ่มในตัวเซนเซอร์ถ้าเป็นกรดก็จะตีแรงขึ้น แล้ว solenoid ก็จะปล่อยสารลงมาครับ
อ๋อคือเอาไอ้ตรงนั้นอ่านตรงนี้
ใช่ครับว่าเป็นจริงหรือเปล่าหรือไม่จริง
อ๋อ อ่า
อันนี้เป็นแค่สารทดลอง
สารทดลองครับ
อ่า แล้วไอ้หัวนั้นมันจะจุ่มได้ไหมไอเนี้ยมันเข้าได้เหรอ
เอาเข้าได้ครับตัวสารมันไม่ได้ใหญ่ครับ
อ๋อไม่ได้ใหญ่โอเคเป็นห่วงเดี๋ยวมันจะลำบากไม่หาไอ้ที่มันใหญ่ๆนะ
มันใส่ได้
เข้าได้ค่ะเพราะว่า
อ๋อเข้าได้พอดี
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราต้องเอาตัวเซ็นเซอร์เนี่ยออกมาวัดเอาใส่ตรงนี้วัดค่ะ
อ่า โอ้แล้วยกสองคนมา เออยกไหวละ
เป็นทุ่นไม่ได้หนัก
ไม่ได้หนักมาก
เป็นตัวทุ่นไม่ได้หนักเลยขนาดนะครับ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแอบดูหน่อย โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แผนกอะไรแล้วสองคน
ไฟฟ้ากำลังค่ะ
แผนกไฟฟ้าครับ
วิไลกาชีพบ้านแพ้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ